ล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมทางเพจท่านเปาได้ออกมาแฉคลิปเสียงเก่งลายพรางหลังจากที่ได้ออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ใจ ว่าตัวเองนั้นไม่ได้คิดไม่ดีกับผู้เสียหาย แค่อยากนอนกอด นอนคุยกันเฉยๆไม่ได้คิดอยากมีอะไรกันเลย แต่ทำไมในคลิปเสียงกลับดูย้อนแย้งได้ขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับผมแอดมินช่องวัน Dara นะครับแอดมินฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามช่องวัน Dara นี้ให้แอดมินด้วยนะครับแล้วเราไปฟังข่าวกันครับ ซึ่งทางสาวผู้เสียหายนะครับได้รู้จักกับเก่งลายพรางมานานกว่า 4 ปี แล้วให้ความเคารพเหมือนเป็นพี่ชาย เมื่อถูกชักชวนไปดื่มต่อที่บ้านของเก่ง จึงตัดสินใจไป แม้ในตอนแรกจะลังเล แต่ถูกเก่งรบเร้าอย่างหนัก โดยอ้างว่าที่บ้านมีลูกสาวและคนอยู่หลายคน เมื่อไปถึงที่บ้าน คนในบ้านกลับออกไปข้างนอก เหลือเพียงเก่งและเหยื่อผู้เสียหายอยู่กันตามลำพัง เก่งยึดกระเป๋าและโทรศัพท์ของสาวผู้เสียหายเอาไว้ ระหว่างนั้นน้องสาวของเหยื่อเอะใจติดต่อไม่ได้ จึงโทรหาและพบว่าเก่งเป็นผู้รับสาย พร้อมทั้งบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐาน ต่อมาเก่งลายพรางหยิบยาที่อ้างว่าเป็นยาจิตเวชขึ้นมากินโชว์และพยายามจะยัดใส่ปากเหยื่อทำให้สถานการณ์ตรึงเครียด หญิงสาวพยายามหนีออกจากบ้าน แต่ถูกขัดขวาง พร้อมทั้งถูกเก่งตะโกนบอกชาวบ้านว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย ซึ่งเหยื่อยืนยันเสียงดังว่าไม่ใช่เมียพี่ เมื่อหนีออกมาได้ครั้งหนึ่ง เหยื่อร้องขอความช่วยเหลือจากลูกสาวของเก่ง แต่กลับถูกปฏิเสธ ก่อนจะอาศัยจังหวะที่เก่งเข้าห้องน้ำคว้าของบางส่วน แล้วหนีออกมาอีกครั้ง เจอรถแท็กซี่ แต่เก่งพร้อมพรรคพวกขับรถจักรยานยนต์ตามประกบขู่ให้แท็กซี่หยุด โดยมีการอ้างว่าจะ ระหว่างการเจรจาเก่งพยายามจะยัดยาใส่น้องสาวเหยื่ออีกคน แต่ผู้เสียหายทั้งสองใช้ไหวพริบขอไปร้านสะดวกซื้อ เพื่อหาน้ำดื่ม จนในที่สุดตำรวจก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ และสามารถเป็นพยานในเหตุการณ์ได้ กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านเซเว่นบันทึกภาพไว้ครบถ้วน ท้ายที่สุดแล้วหลังการกดดันจากเจ้าหน้าที่เก่งจึงยอมคืนทรัพย์สินของผู้เสียหายโดยตำรวจยืนยันว่าหลักฐานทั้งคลิปเสียงและภาพกล้องวงจรปิดชัดเจน เอาละครับคุณผู้ชมเราไปฟังคลิปเสียงที่ทางเพจท่านเปาได้เอาออกมาแฉกันหน่อยครับ
พี่ไม่ได้แบบ พี่ไม่ได้จะมีอะไรกับเขาเลยแต่ว่าพี่อยากแค่นอนแล้วก็คุยกันอยู่ด้วยกันสองคนแค่นั้นน่ะพี่อยาก
อืม
อยู่กับเขาสองคนแค่นั้นน่ะ
เข้าใจแต่มันเพิ่งเจอกันครั้งแรกไงพี่เก่ง
เออ ก็เจอครั้งแรกเอ้าแล้วเจอครั้งแรกแล้วอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันมันไม่ได้ มันผิดเหรอวะมันไม่ได้มีอะไรกันน่ะ
เขา เออมัน
มันไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันน่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้กลัวว่ามีอะไรกันหรอกแต่มันเพิ่งเจอกันครั้งแรกกินเหล้ากันเออกินข้าวกัน
เอ้า ก็เจอครั้งแรก เอ้าเรากินเหล้ากันแล้วก็อยู่ด้วยกันนอนกันอยากคุยกันแค่นั้นน่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
เออ ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอ่ะพี่พลอยเขาไม่ใช่คนนิสัยแบบอย่างนั้นไงแบบว่าแบบเจอครั้งแรกแล้วนอนกอดกันเลยอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ขนาดนั้นเขาไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นๆที่พี่เคยเจอ
ใช่ พอ
เอาละครับ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วแอดมินจะตามไปอ่านขอบคุณครับ